ขบวนรถจาก ประจวบคีรีขันธ์ กำลังผ่าน บางขุนนนท์นะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่ สถานีธนบุรี สะพานที่นี่ถูกรื้อไปแล้วนะครับเพื่อ ทำการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม จุดนี้เส้นทางไป ยังสถานีธนบุรี วันนี้มาถ่ายรถจักรไอน้ำครับ ข้างทางนั้นเป็นการกั้นเพื่อ ทำรถไฟสายสีส้ม เดิมทีตรงนี้ก็เป็นเชิงสะพานนะครับสะพานข้าม จุดตัดแล้วก็ถูกรื้อไปแล้วบ้านเรานี่ก็แปลกเดี๋ยวสร้างสะพานเดี๋ยวทำมันใหม่แล้วก็รื้อเดี๋ยวก็สร้าง ขยันจริงๆ อัสตอมสี่สี่หนึ่งสาม รถมาจากประจวบคีรีขันธ์ครับ ที่นี่เป็นเส้นทางจากสถานีธนบุรีนะครับออกไป ยัง บางขุนนนท์จรัญสนิทวงศ์นะครับเป็นทางออกแล้วก็มีชุมชนนะฮะ แล้วนอกครับรถจากไอ้น้ำ เปล่งเสียงออกมาแล้วครับ
ย้อนแสง
อันนี้เป็นทางเก่านะฮะเนี่ยทางเก่า ส่วนอันนี้ทางใหม่ ทางเก่าก็ผุนะครับผุอยู่มีการซ่อมบำรุงอยู่นะฮะตอนนี้
โค้งนั่นก็สวยจริงๆนะ สวยนะมุมนี้ตรงเลยนะวิ่งตรงเลยนะ เจ้าหน้าที่ประจำประแจทุกตัวเลยนะ ตั้งแก่เพียรฟัง สวยครับสวยครับ ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อย เอาลบลบทำไมลบทำไม
ขบวนทดลองนะครับก่อนทำขบวนจริงวันที่สี่พฤษภาคม ปีนี้รถทำขบวนเจ็ดครั้ง
โอ้โหอ้วน อ้วน
ปกติวิ่งประมาณหกครั้งนะครับปีนี้วิ่งเพิ่มวันที่สี่พฤษภาคม
เอาออกมาดูแล้วนะ
ตอนนี้ก็มารอที่จุดตัด ก่อนถึงบ้านฉิมพลีนะครับ ช่วงถนนสวนผัก ที่ถ่ายไปนั้นก็คือสถานี ชุมทางตลิ่งชัน เราจะมองเห็นรถอยู่นะครับเห็นไฟ เสียงเครื่องกั้นมาแล้วครับ แต่เครื่องกั้นดังนะครับยังไม่ลงเอาลงแล้วครับลงแล้ว
มันเพิ่งออกตลิ่งชันไปหนึ่งเจ็ดศูนย์นะ
อ่า
เพิ่งออกไป นิดเดียว
จอดกันหน่อยจอดกันหน่อยอ้าวไม่จอดครับ เอาเอาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ก็ลงโอ้โห เฟี้ยวฟ้าวน่าดูแล้วครับ
แต่นี้ แต่นี่เลยสวยเลยแต่นี้ มาแล้วครับคุณทวดนะฮะรถจักรไอน้ำนะ ทดลองนะวิ่งนะ
เป็นขบวนทดลองนะครับก่อนที่จะวิ่งจริงวันที่สี่พฤษภาคมนี้